ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ก็เป็น งานล้อมที่นะครับ1ไร่เศษๆนะครับ ก็ที่ซอยโรงเรียนผู้รู้นะครับ วัดยานนะครับ ทะลุเขาชีจันทร์นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็ อัปเดตให้ดูนะครับ ความคืบหน้านะครับในแต่ละวันนะครับ ตอนนี้เขาดำเนินงานไปประมาณ 90% นะครับของวันนี้นะครับ ครับของวันที่ 30 เดือน 1นะครับ68นะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับ ช่วงนี้ ก็ ใกล้จะจบงานแล้วนะครับ ครับก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ก็รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินเรียงหิน ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับอันนี้ก็ที่ความสูง 3 เมตรนะครับ รากฐานนะครับลึกที่ 70 นะครับ แล้วก็เป็นกำแพงกันดินนะครับ สูงที่ 50 นะครับ แล้วก็เป็นกำแพง หินรั้วกรีดลายนะครับ ก็สูงที่1.80 เมตรนะครับรวมกันที่ 3 เมตรนะครับ ก็รากฐานจะฟังที่ 70 นะครับลึก 70 นะครับ แล้วก็ กำแพงนะครับกันดินจะ ฟังที่ 50 สโลปหา 30 นะครับ ก็กำแพง หินกรีดลายครับรั้วกำแพงหินนะครับ ก็จะ หนาฟางที่ 30 นะครับ ครับก็การันตีเรื่องความแข็งแรงครับ 100% นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างนุนะครับ ได้มาอัปเดตนะครับ กำแพงนะครับ รั้วบ้านสวยๆนะครับ ที่ เป็นหินธรรมชาตินะครับ และแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ไม่ต้องทาสีนะครับอันนี้ ก็ จะมาอัปเดตให้เป็น ไอเดียนะครับ เผื่อ ท่านใดนะครับ อยากทำรั้วบ้านนะครับ เป็นแนวทางเลือกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับกำแพง ก็ก่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ ยาแนวนะครับ กรีดลายนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ความยาวที่170กว่าเมตรนะครับ ครับถ้าท่านใดมองหากำแพงที่แข็งแรงนะครับ อยู่จนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ต้อง นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับการันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปนะครับ ให้ได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ ในการทำกำแพงหรือรั้วหินครับกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยครับ ช่างนุพัทยาครับคนทำหิน